เสร็จแล้ว
สวัสดีครับผมต้นต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับ
น่าจะไม่รอดนะครับ อ้าวต้นฮักก็ขึ้นครับ
ต้นหักก็ขึ้นโอ้โห
มาแล้วนี่นะครับนี่นะครับมา
โอ้เอาแล้ว
คืนนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าจะโดนไหมครับหมู่โจนะครับจะโดนดันพื้นหรือเปล่ามาลุ้นกัน
นี่
โจเหมือนโดนลุ
นะครับ
ต้นฮักเป็นเป็นพยานนะครับ
มอยู่เลยนะตอนนี้
นะครับนี่ครับผมเป็นพยานนะครับสองคน
ต้นฮักเป็นสักขีพยานนะครับ
นี่นะครับ
ครับผม มาลุ้นกันนะครับ
เริ่มอัดคลิปกันแล้วเริ่มอัดคลิปกันแล้วโอ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ ไม่ได้นะครับต้อง
้ อยากเห็น
อยากนี่นะครับมีพยานรู้เห็นเนี่ยนะครับ
พี่วัฒนาอยากเห็นเหรอครับ
<laughs> นี่นะครับมาลุ้นกันเลยนะครับ
โอ้ขึ้นที่โอ้ขึ้นไวเลยทีนี้
แปดเท่าไหร่แล้วแปดเท่าไหร่แล้ว
นั่น
แปดสี่
เอา
ปาตีแล้วครับโอ
แปด้
ย
ไปเรียกมานะไปเรียกมาอีก
สี่ โอ้
ได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับตอนนี้
โอ
ไป้เรียกมาอีกไปเรียก
โอ้ ตายแล้วพี่ศิวกรศิวพลบอกตายแล้ว
ถือว่า
ถ้า ถ้าไปถึงสี่สิบเนี่ยต้องโดนปรับนะครับ
<laughs> โดน
ยังไงต้องให้ถึงนะครับอย่าให้เสียชื่อนะครับ
เอ
ใช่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 ครับ
อ โอ
นี่ครับมีพยานรู้เห็นแล้วตอนเนี้ย
้ เอาแล้วตอนนี้ขึ้นขึ้นช่องกันหมดแล้วนะ
นะไม่ได้ครับไม่ได้
โอ้
นะมาลุ้นกันนะครับ
มาลุ้นครับมาลุ้น
สวัสดีหนึ่งพันสองร้อยคนดูแล้วนะครับ
มาลุ้นให้หมู
มาลุ้น
ถึงแสนซับครู
โจนะครับ
นี่นะ
ขอบคุณครับพี่บุญเกิดครับ
นี่หมู่โจนะครับเตรียมเตรียมดันพื้นได้นะครับตอนนี้
นี่ครับโอ้ต้นฮักลุ้นเหลือเกินนะครับ
โอ
ลุ้นครับลุ้นดิครับเตรี
ต้นฮัก
้
ยมเลยครับตอนนี้
ลุ้นตัวสั่นหมดแล้ว
เฮ้ย นี่ไงนี่นะครับมาลุ้นกันแล้วนะครับ โดนแน่
โอ้พันสองนะคนดูในไลน์นะขอบขอบคุ้
โอ
ๆอ่า
ณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับ
มากนะครับ
ทุกไลค์นะครับ
อ่า นี่นะครับคุณ
ตอนนี้ไลค์ของ เอ็ม ยู ไนน์ ให้โจยึดไปเลยนะครับไลค์นี้
ครับ คุณ เคเอ
อืม
เอ็นนะครับเจ
ต้องบอกช่อง นายโพมาช่วยอีกโอ
เอ เอ็น นะครับอ่า ค้รับผม
โอ้จะลุม
เอื้อนเรียกมาไป
คุณว่าน่าส่งกำลัง
โอ้
เรียกมา
ใจมาให้นะครับคุณมณีการก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณพี่
ไปเรียกนายโพมานะครับ
ครับ
ต้นฮักคุณเทิดศักดิ์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับขอบคุณนะครับ
ถ้ายังไม่นอนนะถ้านายโพยังไม่นอน
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
คุณ
เอฟซี ทุกท่านนะครับที่มากด
เดี๋ยวเราจะรอดูช็อตเด็ดนะครับหมูโจดันพื้น
subscribe โอ้มีพี่บอกสามแปดห้าแล้วนะตอน
นี่ครับ อ
อ้า
นี้โอ้
ว
่าสามแปดห้าแล้ว
โอ้
ถ้าถึงปุ๊บดันเลยนะ
ถึงปุ๊บดันเลยครับโชว์ในไลฟ์ได้เลย
คุณพิษนะครับคุณพิษบุรี บวร
เออโชว์กลางไลฟ์
โอ้
นะครับผมส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณเทิดศักดิ์ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
เดี๋ยวพี่จะถือไลฟ์ด้วยถือคลิป
ได้ครับ
เอาโจ
ไม่รอดพี่หนูเล็กบอกไม่รอด
เริ่ม เริ่มจะสั่นแล้วนะ
สั่นแล้วครับสั่นเลยครับ
ตื่นเต้นแล้วนะ โจไม่ได้ดันพื้นแบบว่าเกินยี่สิบมานานมากนะครับตั้งแต่ตั้งตั้งแต่จบมาเลยนะ
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่จบมาก็ทำงานอย่างเดียวนะไม่ ไม่ยังไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายนะครับ
ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวนะครับ
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะครับ
แต่ว่าพูดไปแล้วพูดไป
พูดไปแล้วนะครับ
เมื่อพูดไปแล้ว
แล้วพูดไปแล้ว
ทหารพูดไปแล้ว
เพื่อเพื่อ เอฟ ซี นะครับ
นี
นี
่
นี่โอ้ยมีอย่างนี้ด้วย
่ เพื่อ เอฟ ซี นะครับ
นี่นะครับโอ
ต้นฮักมาเรียกช่องนายโพมาช่วยดันเลยโอ้
้ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
โอ
ถ้านายโพขึ้น้ไลฟ์ก็เรียกมาเลยนะครับ
เคลียร์พื้นเคลียร์พื้นโอ้
อ่าไหนไหนไหน
เอาต้นฮักเคลียร์เคลียร์พื้นที่
โห
ไหนไหนเดี๋ยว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 
เลยเคลียร์พื้นที่ ต้นฮักเคลียร์พื้นที่
เดี๋ยวเดี๋ยวถือถือแป๊บถือแป๊บถือแป๊บเดี๋ยวนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เอาหน้าป้ายเลยเนี่ย
โอ้เคลียร์พื้นที่กันแล้วนะตอนนี้
เคลียร์พื้นที่นะฮะต้นฮัก
ยังไม่ถึงเลยนะครับแต่ว่าเคลียร์พื้นที่ไปก่อนแล้ว
เคลียร์รอเคลียร์รอเคลียร์รอ
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้ว
อืม โอ้ขอบคุณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า คนดูกับ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ไลค์ด้วยนะครับ อะไรพี่ต้าบอกสามแปดเจ็ดแล้ว โอ้
อ้าวถ้าทะลุสามเก้านี่ไม่รอดนับ
โอ้
ไม่รอดนะครับไม่รอดนะครับไหนอ้าวกล้อง
ถอยหลังเลย
โอ
กล้องครับ
ถ้าถ้าทะลุสามเก้านับถอยหลังได้เลย
้
นี่นะครับเตรียมเลยนะครับเตรียมแล้ว
ขอบคุณพี่สุธิตานะครับ โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตไปเคลียร์พื้นแป๊บนะครับ
สวัสดีจากพะเยา
ที่หน่อย
นะ
นะครับ
เดี๋ยวปัดให้สะอาดเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมไปเอาขออนุญาตไปเอาไม้กวาดแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้พี่ต้นฮักไปเตรียมไม้กวาดแล้วนะ โอ้ โอ
นี่นะครับโอ้โจ้เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มสั่นแล้ว
ซีดแล้วนะซีดแล้วตอนนี้ซีดแล้วนะ อืม ก็ออกออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ปลอบใจตัวเองนะครับ
ได้กับตัวเองน้อง
ได้ได้กับตัวเองครับ
น้องได้กับตัวเอง
อืม หมูสั่นแล้วโอ้โห
ผมก็ว่าอย่างนั้นเลยครับ
โอ้โห
นี่นะครับอ้าวไม้กวาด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 เลยนี่นะครับเคลียร์พื้นเลยนะครับ
เคลียร์เลยจ่ายกัน โอ้ โหนี่นะครับเดี๋ยวจะหาว่าโจโกหกนะครับ โอ้ดูว่าพี่ต้นฮักหยิบไม้กวาดมาแล้วนะ
เดี๋ยวพื้นที่นะ
นี่นะครับนี่
โอ้กวาดให้ด้วยนะ โอ้โห
ไม่เอาไม่ให้มือเปื้อนนะ
ดู
ตอนเอามือดันแล้วไม่ต้องให้มือเปื้อน
ฮะ ไม่ไม่เปื้อนครับไม่เปื้อนนี่
นี
โอ
นี่
่
นี่นะค้รับ
ปั่นจิ้งหรีดน่าจะไม่ไหวนะโจเวียนหัว นะครับ
นี่นะครับอ่าขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับนี่นะครับขออนุญาตนะครับ
โอ้นี่ครับพี่ต้นฮักมาเคลียร์พื้นที่ให้นะครับ
นี่นะครับ
หักจัดให้นะครับ
โอ้ นี่ครับ
อ่าเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
เอาแล้วเป้ายาวกันสามคนก็แกล้งกันอยู่อย่างนี้นะ
นี่นะครับเอาก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวคนเยอะสนุกดี
จะรอห้าพันถึงแน่คืนนี้ครับขอขอให้ถึงครับโจก็ขอให้ถึงนะครับ
ตื่นมาตื่นมาไม่แน่นะถ้าตื่นมา
โอ้ก็ถ้าถึงห้าพันก็จะ โจดีใจมากนะครับแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วโอ้สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย คนดูแล้วนะครับ
ไปเรียกมาอีกครับไปเรียกมาอีก
โอ้สามแปดเจ็ดแต่สามแปดแปดแล้วโอ
โกโกไลท์นะครับ
้
กลับบ้านแล้วนะครับโกโกไลท์
นี่นะครับอ่า
สามแปดแปดแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่นะครับก็
นี่นะครับอ่าเรียมเรียมแล้วนะครับ
จัดเวทีให้แล้วนะครับ
โอ้นี่นะครับ
จัดเวทีให้
พี่ต้นฮักนะครับเคลียร์พื้นที่ครับสะอาดใหม่กิ๊บโอ้
จัดไปนี่นะครับโดน
นี่นะนี่นะ
ต้นฮักเป็น
โดนแน่ๆ
ต้นฮักเป็นงานมา
โอ้ สุดยอดพี่ต้นฮักนี่
นี่นะครับอ่า
เรียกว่าดันน้องเต็มที่นะ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับไหนไหนได้
ดันน้องให้น้องดันพื้นนะ
นี่ไม่ได้นะ
โอ้โห สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย
โอ้โห
ยี่สิบ คนดูด้วยนะครับ
ยอดไลค์คนก็ขึ้นเยอะนะครับตอนนี้ยอดในไลฟ์สด
โอ้โห ยอดในไลฟ์เยอะมากนะครับเยอะมาก
นี่นะครับช่วยกันดันหน่อยนะครับ
ยอดซับก็ก็เยอะมากนะครับ
อ่าเช็คหน่อยเช็คหน่อย
ครับเดี๋ยว
ยอดเท่าไหร่นะครับเช็คเช็คหน่อยครับ
อัปเดตโจอัปเดตดูนะครับ
นี่นะครับผม
อัปเดตอัปเดตสถานการณ์นะครับ
โอ้สามแปดแปดนะครับตอน
นะต้น
อ๋อสามแปดแปดนะครับ
นี้สามแปดแปด
ครับ ชาลีใช่ครับอ่านะครับนี่นะครับ
ลุ้นคนดูเยอะมากนะครับก็ตอนนี้ก็ จะสามทุ่มแล้วเนาะ
อ่าคนทหารยังไม่เคยได้กินข้าว
ครับผม
ห่วงกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ
เริ่มหนาวแล้วตอนห้าพัน
นะครับ
ใช่ครับสี่พันดันพื้นห้าพันลำนะครับ
ต้นฮักความลงไหมลงนิดนึงนะครับคุณ
ห้าพัน รำรำ
คุณชนบุรีนะคุณชนบุรีนะครับคุณชนบุรีนะครับส่งกำลังใจมาให้นะครับขอบคุณนะครับ
ถอดกางเกงวิ่งป้า สู้สู้หมูโจขอบคุณขอบคุณ
คุณกัน
โจเริ่ม
มากครับ
ตันจาจรีก็ส่งกัน
สั่นครับตอนนี้โจเริ่มสั่น
ส่งสติกเกอร์มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ใช่ครับ คนดูเยอะมากนะวันนี้
คุณฟ้าก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
พันสามนะครับ
คุณอา
ยอดไลค์สองพันหกขอบคุณทุกท่านนะครับ
คุณยู อาร์ เอ I W A N ครับก็
หายง่วงเลย
โอ้หายง่วงเลยโจก็หายง่วงเหมือนกันนะครับ
สวัสดีตอน สวัสดีครับ มากดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้ยโจหายง่วงโจตื่นมากกว่าครับ
ต้นฮักเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะ
ต้นฮักเคลียร์พื้นที่
เอาพี่อรวรรณพูดดีนะครับ
ครับช่วยกันดันๆนะครับ
บอกว่าถ้าให้ดีต้องจ่ายเอ็มด้วยนะ
โอ
อ้า
โอ้
้
วจัดไปครับอีกดอกหนึ่ง
ย โอ้ย
อันนี้เป็น challenge ของหมู่โจนะครับ challenge ของหมู่โจ
<laughs> นี่นะครับมาช่วยกันนะครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
คุณหัวใจกระดาษนะครับ ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
เอาสู้ๆหมูโจเดี๋ยวใจเอ็มลำเป็นเพื่อนห้าพันอ๋อพี่บัวทองบอกสามแปดเก้าแล้วนะ
เอาแล้วสามไปเก้าเอ้ยลุ้นลุ้นจัดไปจัดหนักจัดเต็มเลยครับ
โอ้ มีลุ้นมีลุ้น ถ้าก้าวแล้วนับถอยหลังเลย
<laughs>
พี่ศิวบรบอกพี่ต้นฮักด้วยนะดันพื้นนะ
อ้าว เดี๋ยวผมเป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับโอ้ยผมไป
ที่แรกว่าจะไลฟ์สักชั่วโมงนะครับตอนนี้มี challenge ขึ้นมาเดี๋ยวเรายืดเวลาออกไปอีกนะครับตอนนี้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
นี่ นาย
เดี๋ยวเรายืดเวลาออกไปอีกนะครับ
อ้าว
อ้าวใครมา
ใครมาครับใครมา
เฮ้ยมาแล้ว บุคคลสำคัญนะครับ บุคคลสำคัญ
ไหนไหน โอ
<laughs> บุคคล้สำคัญนะครับ พูดถึงไม่ได้นะครับเอฟ
มาแล้วนะครับใครเรียกนะ
ซี
รปภรปภอ้าวรวมรวมตัวนะวันนี้
เมื่อกี้นี้
อ้าวนะครับ
รปภ
นี่ครับ เอฟซี
วันนี้รปภรวมตัว
นี่นะครับ บุคคลสำคัญมานะครับ
นี่นะครับ
ไหนจะพลาดได้ไงเรา
สำคัญมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
โอ้โห อันนี้คือรปภรวมตัวกันบอก
รวมตัวรวมตัวรวมตัว
รวมตัวกันนะครับ ตอนนี้
โอ้ไอ
ผมว่าเราน่าจะซื้อวอลมาใช้คนละตัวนะ
โอ้
เขาเลย
เออสด
จริงเปล่าอ๋อสี่มุม
ไอไอไอซื้อของของเด็กเล่นน่ะ ที่มันห่างมันใช้ได้ประมาณโลนึงอ่ะ
ไอคอมไอคอมเหรอ
อ่าที่มันของ ของคล้ายๆของเด็กเล่นน่ะ
ครบครบทีมเราโอ้พี่หนูเล็กบอกสามจุดเก้าแล้วนะ
เอาแล้วลุ้นนะครับ
โอ้ สามเก้า ไลฟ์สดได้เหรอ
ของเอ็มยูไนของเอ็มยู
ยังครับ
โอ้ช่อง
ไน คือตอนนี้เรามี
คุณ S A
challenge
อ่ะ
M R A N นะครับส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณอิ่มจังนะครับ
ถ้าถึงสี่พัน หมู่โจจะดันพื้นสี่สิบครั้งหน้าป้ายบริษัทมนโอมโฮมซับ
รัก
อะไรคือสี่พัน
นะครับสวัสดี
ผู้ติดตาม
สวัสดีครับต้นฮักสวัสดีนะครับนี่นะ
ติดตามครับ ของช่องโจครับพี่อ่า
จะถึงสี่พันหรือยัง
สามพันเก้าครับ
สามเก้า
โอ้
อะไ
แล้ว
ยมันมันได้อยู่แล้วเอาตอนนี้เลย
ร เนี่ยเดี๋ยวโดนดันพื้นอยู่แล้วชา
นี่ก็เป็น challenge ไงเป็น challenge
ก่อนกับ
challenge
ต้น
ใคร
ดันพื้น
ฮักกวาด
แน่นอน
นะครับ
พื้นที่ให้อย่างดีเลย
สาธุนะครับหาสาธุโจก็พยายามนะ
โอ้ ย
กวาดพื้นที่ให้อย่างดีเลย
เตรียมคือเตรียมพื้นที่ให้แล้วหน้าหน้าป้ายเลย
อย่าเอ็มดันช่อง โอ้ข่อยบอกเจ้าแล้ว
อ๋อฝากฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับ
โอ
นี่นะค้รับอย่า
พี่นาที
นี่ครับนี่
ลืมนะครับช่องคอย
ครับสวัสดีครับ
นะครับพี่นาทีนะครับ
บอกเจ้าแล้วไม่มียุงหรอกครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
วันนี้ขออนุญาต ให้น้องโจดันพื้นหน้าป้ายบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับ
คุณสุชาดาก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขออนุญาตลุงพลป้าแตน
<laughs>
โอ้โอ้
ฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดู
โอ้สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบคนดูนะครับโอ้คนดูไลฟ์วันนี้เยอะมากนะครับ
วันเดียว ผู้ติดตามเกือบทะลุสี่พัน
สองวัน
สองวันบอก
เปิดเมื่อวานเปิดเมื่อวาน
โอ้สองวันเกือบสี่พันถือว่าทำลายสถิติโลกเลยนะ
โอ้โห
โอ้เร็วก็ของผมอีกเร็วก็ของผมอีก
เฮ้ยถือว่าอยู่ในระในระดับที่แบบปังมากเลยนะ
โจโจโจยังไลฟ์สดไม่ได้นะครับก็รอการ
นี่
ตอนตอนนี้คือผ่านแล้วล่ะ
อนุมัติอยู่นะครับ
เหลือแค่เวลารอเวลา รอเวลาไลฟ์สดนะน่าจะประมาณสักไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวฝากช่องของโค้ชนะโค้ชกวินด้วยนะครับ
ครับ โอ้สามเก้าหนึ่งแล้วนะ
นี่
อือหือ
โอ้นี่
ดันกันเห็นเห็น
นี่
นี่
เลย
นี่ครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นะครับ
ช่องจะจากนี้
subscribe กด
ออนชอน
ด้วยนะฮะ
ติดตามให้ด้วยนะคร
นะครับ
ออนซอนเดนอนันะครับ
บ
นี่นะครับ
ออนซอนเดนอนนะครับช่องของโค้ชกวินนะครับ
อ่าขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ